สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูกล้วยไม้นะคะ ที่เขาปลูกไว้กันแบบนี้ค่ะ นี่ที่เห็นนะคะก็คือในกระถางเดียวข้างล่างเนี่ยก็จะมีเฟิร์นข้าหลวงนะอยู่ ใต้กระถางแบบนี้นะคะ ส่วนข้างบนเนี่ยก็จะเป็นกล้วยไม้ค่ะ ปลูกกล้วยไม้โดยการใช้ถ่านนะคะ ใช้กระถาง ปูนนะคะ แล้วก็ เฟิร์นข้าหลวงอยู่ข้างล่างแบบนี้สวยงามมากๆเลยก็คือต้นหนึ่งกระถางหนึ่งเนี่ยสามารถปลูกได้2ชนิด2อย่างแบบนี้นะคะ เคล็ดลับการปลูกเนี่ยก็ง่ายๆนะคะ เดี๋ยววันหลัง เราจะมาทำให้ดูกันค่ะ แต่ที่นี่นะคะ บางทีถ้าเราปลูกเฟิร์นข้าหลวงไว้เนี่ยสปอร์เฟิร์นข้าหลวงมันปลิวมานะ เจอความชื้นที่ใต้ก้นกระถางเขาก็เป็นต้นขึ้นมาได้ค่ะ อย่างต้นนี้นะคะ อันนี้เกิดจากความบังเอิญล้วนๆเลยค่ะนี่ค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะไม่ใช่ความบังเอิญค่ะ เป็นความตั้งใจนะคะ แต่เขาก็จะออกมาในรูปทรงแบบนี้ เห็นไหมคะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ข้างบนเราก็จะปลูกเป็นกล้วยไม้ค่ะ ข้างล่างก็ ให้เฟิร์นข้าหลวงเกาะแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นการพึ่งพาอาศัยที่ เข้ากันมากเลยค่ะ แล้วก็ดูดีนะคะ สามารถอยู่ด้วยกันได้ค่ะ เพราะว่าใช้วัสดุปลูกเหมือนกันนะคะ การให้ปุ๋ยก็คือเราให้ปุ๋ยทางน้ำอยู่แล้วค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะให้ดูความสวยของกล้วยไม้ เป็นกล้วยไม้แคทริยานะคะ ก็สามารถปลูกในถ่านดำได้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็น ถ่านดำนะคะ ถ่าน แล้วก็เอาแคท ปลูกไว้ค่ะ กล้วยไม้แคทริยาก็ปลูกได้ อย่างพวก ที่สามารถปลูกในถ่านได้อีกก็เป็นอย่างต้นนี้ก็เป็นฟาแลนนะคะ ตระกูลหวายก็สามารถปลูกในถ่านได้เหมือนกัน อันนี้ก็จะให้ดูการพึ่งพากันนะคะของ กล้วยไม้กับนี่ค่ะที่เห็นตรงนี้เนอะเห็นไหมเห็นกล้วยไม้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกน่าจะเป็นไทรค่ะ เพราะว่านกมาขี้ไว้นะคะ ก็เป็นไทร เกาะติด กันอยู่แบบนี้นะคะ ก็เป็นสร้างความร่มรื่นให้ อีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่ค่ะก็เป็นเพิ่มความสวยงามแปลกใหม่อีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็เอามาให้ดูกันเป็นแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ